เรื่องนอนเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าโดยปกติแล้วไม่นอน ก็ ก็ไม่ต้องนอน แต่ไอ้ไม่นอนแล้วไปเดินกินเนี่ย <laughs> ไม่ดีแน่ <laughs> เพราะว่า อืม ถ้าอิงตามอิงอ้างถึงอ้างอิงตาม ความมืดและความสว่าง ไอ้ตัวความมืดนะครับ มันเหมาะที่สุดสำหรับการหลับ แต่มันไม่หลับ ไม่หลับก็ต้องทำให้กลางวันไม่นอนให้ได้ ข้อพิจารณาอีกทีหนึ่งก็คือการที่ไม่หลับ มันไปง่วงเอาตอนกลางวันไหม หรือหลังจากไม่หลับแล้วมัน มันเพลียไหม มันโหยไหม อีกอันนึงก็คือ ไม่ได้ทำอะไร มันก็เลยทำให้ ไม่เหนื่อยเนาะ ชีวิตไม่ได้ทำอะไร มันก็เลยทำให้ไม่เหนื่อย อันนี้ หนึ่งเดียวของความเห็นในล้านล้านความเห็นนะ แต่แค่บอก ช่วงกลางกลางคืนและกลางวันเท่านั้นเองว่า เวลาที่ หลับระหว่างคืนกลางวันก็น่าจะหลับกลางคืน มันมีอันนี้ก็คือง่วงให้หลับ ถ้าไม่ง่วงก็ไม่ต้องนอน ถ้ามันไม่หลับก็มันก็คือไม่เพลีย อีกอันหนึ่งก็คือก็ทำให้มันเพลียทำให้มันเหนื่อยเมื่อล้านซะ ดูซิว่ามันจะหลับไหม เพราะถ้าตัวไม่หลับ ผมว่ามันแข็ง บอดมันแข็ง พอบอดแข็ง มันก็ค้าง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็คือ ทำเท้าบ้องนะครับ แผ่วร้าว ให้ ให้เริ่มต้นจาก แผ่วร้าวแผ่วร้าว แผ่วร้าวเสร็จปุ๊บ ตึงมันจะตึงที่หน้าท้อง พอตึงหน้าท้องเสร็จปุ๊บ ก็ใส่รอเรือเข้าไปมันจะเป็นตรึง พอตรึงเสร็จปุ๊บหายใจตามปกติ ครับ หายใจตามปกติได้เลยนะครับ พอหายใจตามปกติ เราก็ต้องแผ่วร้าวไว้นะให้มันร้าวรานอยู่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวก็รู้สึกเอง ทำทิ้งทำขว้าง ชัดเจนนะครับไม่เข้าใจให้ถามกลับว่าไอ้แผ่วร้าวมันทำยังไง โอเคเนาะฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ทำไมมาริคุชยังคำสวดเลย